ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ
ผมก็เขินผู้หญิงครับ ก็รำไปเรื่อยๆครับ บางทีก็ต้องอยู่ใกล้บ้าง อยู่ไกลบ้างครับ
อ่าพลาดนิดหน่อยครับ ผมมีท่าหนึ่งครับที่มันแบบว่าออกห่างจากนางแล้วดูแบบว่าไม่สวยไม่ค่อยสวยครับ ตอนท่าโอบครับ
เด็กสร้าง
ดีครับ ดีทุกสรรพสิ่งอย่าง อาจจะแบบมีผิดหลุดบ้าง
ยอมเลยค่ะคนนี้
ก็ยากครับเราก็ต้องยังซุกซนอยู่แต่ว่าก็มี ความ เจ้าชู้ลิงไปด้วยครับก็อาจจะยังไม่เต็มที่ที่สุดแต่ว่าผมก็ สู้ที่สุดครับ
ผมชอบบทนี้มันสบาย สบายมากเรานั่งอยู่บนเตียง <laughs> ก็จีบผู้หญิง ตอนแสดงข้างหลังมันเริ่มจะโล่งๆแล้วเหมือนผ้าจะหลุดไหมเพราะก่อนที่ผมจะรำผมก็จับผ้าแล้วว่ามันจะหลุดไหมเพราะวันนี้ผมใส่ผ้าที่สั้น แล้วพอม้วนหน้าลงมา ตอนนั้นก็รู้สึกได้เลยครับว่ามันมีอะไรสักอย่างหลุดออกไปแล้วพอก้มมองเอามันหลุดจริงจัดการนะครับรวบผ้าขึ้นมาข้ามผ้าแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปนั่งบนเตียงก็รู้สึกว่าเป็นสีสันของวันนี้ในในเรื่องบทรักครับ